วันนี้เป็นครั้งที่51ตรงกับวันที่30ธันวาคม2568้ารข้าพเจ้าในใชีวัชัยประสาขอเพงวาจาสัตยายพุทธมนฑลอยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารย์บูชาในองค์พระควณปฏิเทระเจ้าหลวงปุษสมเด็จลุนหลวงปูบุณเดชหลวงปุ่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ทุกเ็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเปป็นนนสสสมมาาาออัคใกรดตตย่ไ บุสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรโสอคราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมโมนีราชสัสสุนันตุสกามโมขังสักเฮกามเจรุเปคิริสีคาราตเตจันตาลิเควิมาเนทิเปรติจักามีตารุวะนะคะหานนเคหาวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลัทลวิสเมยักขันทภานาคติทันตาสันติเกยังโมเนวราวจันังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมโสนาคาโลอยัมปทันตาธรรมโสนาคาโลอยัมปทันตาธรรมโสนาคาโลอยัมปทันตาบทส่วนมัรคทานสิทธิคถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจการิยคัตานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานนัตถิเมสรณังอัญญธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุติเมโหตุสัพพทานนัตถิเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะมะโสติเมโหตุสัพพทาน บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอานิกาคาถามหาการุณิโกนาโถัตถายัสภพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสพุปปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสภพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสพุปปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสภพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสพุปปัตถวบทสวดมหาสมัยสด เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวตุสัมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนัสสติงปัณดามเทหิภิกุสติหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนัสสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนายาภิกุสังคัญจะอธโคจตุนังสุทาวสกายยิงกานังเทวนังเอตัสหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวตุสัมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนัสสติงปัณดามติหิภิกุสติหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสิิตปนส ของติภควันทางทัศนายปาิกุสังคัญใจย,นนาย,ยานุนามยามปิเยนะภควัตเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวภควโตสันติสันติเก,เกปาเจกาคาถาภเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยทะปินามภะละวะปุริโสสัมมชิตังวาพะหังภาษารรยะภาษาลิตังวาพะหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรอิตาภะคะวะโตปุรโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวาตังอภิวัติทวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอภัสสินะหะสมัโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมัยยังตักิตาเยวะอัปราชิตาสังคันติอัตโคอัปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอภัสสิตตาเปก ขวสมาธิห่งสูตรเจตังอัตโนอุชุกรมังโสสารถิวันเนตานิคาเหตตวอินทริยานิรักันติบันทิตาติ อัตโขอราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกะถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวะปลีคังอินทคีลังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจะขุมาตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขอราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกะถังอภาสิเยเกเจพุทธังสัตนงคตาเสนนาเตขมิสันติอปายพุมิปะหายะมนุสังทิหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยนาภิกเวทัาสัสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตัััังงทสสสะะนายยภภิิิกกขุคตตเเป นางอรันโตสัมมาสมุทธาเตสัมปิปภควันตานางเอตะปรมายเยวะเทวตาสันนิปติตาเอิเหสุงเสยถาปิไม่หังเอตรยิเยปิเตปิขเวภวิสันติอนาคตมัทานางอรันโตสัมมาสมุทธาเตสัมปิปภควันตานางเอตะปรมายเยวะเทวตาสันนิปติสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไม่หังเอตรยิอติกิสามิปิขเวเทวกายนางนามานิกิตายสามิปิขเวเทวกายนางนามานิเทิสามิปิขเวเทวกายนางนามานิตังสุนตตาสาธุการมณสิกโรธาปสิสามิติไอวัม เตติโกเตพิคูภควาโตปจัโสสมภควาเอตทาวจะสิโลกมนุษย์กษามิอัตตาปุมาตาัสสิตายเยสิตาคีริปาร,รัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุนโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยยัตววะนเอกปิลาวัทเวตโตอมนติยสัทธาสาวเกสัสเนระเตมะเหตเวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะัตตาพมกัลงสุตวะพุทธสัสสนาเตสัมปตระหุยานังอมนุสานาทสันนางอภปเกสตมัตถะคงสาสังอัฏัสตดิงสตังเอกสหสานังอมนุสานาพัทธสงอภปเกนันตมัตถะคงทิสาสัพพาพุทธาอหุง อุตาอหุงต er ันจะสพังอภินยยะโววัคิตวานะจักขุมาตโตอมัตยิสสาสาวะเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวติวหังกิตยิสามิเิราหิอนุปปภโสสตาสหัสสาวยากขาอุมมากปิพลวัตถวัตอิติมันโตชุติมันโตวณัมมันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังจัสสหัสสาเฮมะวตายากขานัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวณัมมันโตยัสสิโน โอธรรมนาอภิกรมุงพิกุณังสมิติงวนังสัตาหิราติสัพสายยขานานาตวันิโนอิติมันโตยุติมันโตวะนัวันโตยัสสิโนวธรรมนาอภิกรมุงพิกุณังสมิติงวนังอิจเตโสละสสหพะสายยขานานาตวันิโนอิติมันโตยุติมันโตวะนัวันโตยัสสิโนวธรรมนาอภิกรมุงพิกุณังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันิโนอิติมันโตยุติมันโตวะนัวันโตยัสสิโนวธรรมนาอภิกรมุงพิกุณังสมิติงวนังคุมเมโรราชคายิโกเวภุรสานิเวสนังพิโยนังสตัานังปปยิรูสติคุมโรราชคาิโก โสภคสมมติงวนังภุริมันจะที่สังราัตาตตโทปัสสสติกันทปันังอธิปติมหาราชายสัสส,สิโสปุตตาปิตาสะพาหโวินทนามามาภลายติม,มันโตชุติม,มัววนโตวันวันโตยัส,สสินม,มรทมานาอภิมมอคมุงภิกุนังสเมติงวนังทักกินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปัสสสติเอวคุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสส,สิโสปุตตาปิตาสะพาหโวินทนามามาภลา อิทิม <Christians> ันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมุัมมานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะที่สังราชวิโรปะโคปัสสสตินะคันังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามาปพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมุัมมานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวนังอุตรานจะที่สังราชกุเวโรตับปัสสติกัคคันังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามาปพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมุัมมานาอภิกรมุงพิกุนนััังงงงสสะมมิิิิตตตวเรราโททก นวีรุหโคปชิเมนะวิรูโปโขนะก,กุเวโรอุตรังสิสังจตารโรเตม,มหาราชาสม,มันตาจตุโรทิสัตตลมาณะอัตังสุวเนกาปิลวัตเเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหัตสันทันโงขมเสตโททะอินุมันทุนทิมันทุจักปะนาโทโอปมัญโยจัเทวสุตโตจัมัคคลิจิตาเสโนจักนันธโพนโลราชาะโนสะโพ อาคูปัจจสิโคเจวติมพรุสเรวัตชาสาอเดจันเยจราชโนคันธภาสหราชุปิมุทมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหธาจักาคัมภัสตัตระอาคูปยาคาสหยาติพียามุนาตัตตาตาอาคูนาคายัศสิโนเอราวนมหานาโคโสภคสมิติงวนัง เยนา,าราเชสาสาหารติทิพาทิชาปัจิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัญชาปตาเจตตาสุปนาติ an สุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาขราชาามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโสถนาหิวจายิขพยันตานาคาสุปนาสระมการสุพุททางชิตาวชิระหัตเทนะส,สมุททางอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิทมโตยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมัอสุราทานะเวขสาวิปจิติสุจิติจัอหารโทนมุจีสหสัจจจัภลิพุตานาังสเพเวโรจนามคาสนาหิทวัพลิงเสนนา ราหูพัตมุปะกมงสมโยธานิพันธะเตภิกูนังสมิติงวานังอาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวโยตธาคมงวรุณาวารุณาเทวสโสมจะยัสสาสหะเมตตาณารุณกะ กรุณากายิกาเอขูเทวายสัตสิโนทเสตเทธาากายาสเพนนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมัทมนาปิกมุงปิกุนังสมิติงวันังเวนทูจจเทวาสหาริเจอาสมาจจทุยเยยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตาลัคตานิปุรักิตาวาคูมันทวะลาหะกาวะสุนังวสโวเศโทสโคปะคราปุริทัตโตทเสเตเทธาากายาสเพนนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมันทะมนาปิก ภูสหพูเทวาชาลมักคิสิขาเรวะอริากาจะโรจาจะอมมาภูพานิพัสโนวรุณาสหธรรมาจะาอจุตาจะอเนชกา,าสุรยะรุติราอาคูอาคุวสวะเนสิโน ทัศเศเษทัศทากายะสเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมธรรมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวันังสมานามหาสมนามนุสยามนุสุตมะคิทาปัสสุสิกาอาคุอาคุมโนปัสสุสิกาอาถาคุหะรโยเดเฮวายด์เลเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคุเทวายัสสินโนทัศเศเตทัศทากายะสเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมธรรมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวันังสุกากรมหาอรุณาอาคุเวคันะสาสะโอทาตคาห ขาอาคูเทววิจกนาสถามตาหารัชชามิสกตาจย,ยัสสิโนอันดัยางอาคาปาชัชโนโยทิสาภิวัตติทัสเตธัสทากายาสัพเพนานตะวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมุทัมมนาอภิกกรรมภิกขุนางสมิติงว่านางเขมิตาตุสิตายามากัตถกาจายัสสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโจตินามาจารสวรณิมานรติโนอาคูอาทาคูปะระนิมิตาทัสเตเตธวะนิกายัสเพนานะตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมุทัมมนาอภิกกรรมภิกขุนางสมิติงว่านางสัตเทเตเทวานิกายัสเพนานะตะวันิโนอิตามันวะเยนะอาจุงเยจันเยสัตถิสาสาหะปวุทธาชาติมักีละโอคาตินามานาสวัง ทักเคมุคตระรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัโตจัปุตตาอิตตมัโตสหัสันังกุมารโอเทโสจัสมุปคัสเมติงวะนังสาสุภมาโลกังหมาพมาภิติทัดติอุปปนนติมันโตภิสมาคายโยยะสัสสโสทัเสิตาอิสระอาคุปติกกวัตสวัติโนเสสัญจะมัจัโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เต่จะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนอภิกามิปัญสกนาสัมมันทิยังเอตาคณาถาพันธตถาอราเคนะพันมัุโอสมันตาปริวะเรตมาวมุจิทากุจินาอิติธรรมมหาเโนกันหาเสนนัปเปสยิปันิณาตาละมาหัดจัสรังกตะวานะเพราวงยถาปวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจุวัตติสังคุโตอสยังวเสตันจะสัพังอภิญญายะโอวคิตะวานะจะคุมาตโตอมาตยิฐาสาวเกสสะเนระเตมารเสนอภิกันตาเตวิชานาธาภิกโว เตจาอาตาามะครงสุตวะพุทธศาสนังวิตาราเกหิปกามุงเลนสังลมมัมปิอิชยงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสินโมทันติสหภูเตหิสวากาเตชะเนสุตาติบทสดจุลักชยปกรณ นโมเมพุทธเตชะสา,ารตานตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิเทวนารายปประปารเมสุลาสิทธิพม a จ a อินทาจ a จะ l o k a kampirakka s a สมุ a ต a u d o ง g kangka jat s พ p a m a ประสิทธิะวันตุเตชยชยสรณิธรณีอุทธ,ธิอุทธ,ธ,ธ,ธีนทีน,ท,นทีชยะชยะ้าคนละตนนิสัยนิไรใสเสณเมรุราชาพนาราชีชยชยะคัมภีรสงพนนาาีนาเทนทะนาคีปิสาจะพุตธกาลีชยชยทุนิมิตารคีชยะชยะสิงสีสุทานมุขชา ชยชยมรุณมุขศาสตราชยชยจำปาทินาคุลคันโถชยชยคชคนตุรองสุการะผู้ชงศีหภยคดีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุณะสุตินารดีชยชยสุขสุขชีวีชยชยตรณีตาเลสัทธาสุชยาชยชยตรณีสันตินสัทธาชยชยมังกรราชยาพระวเคชยชยวรุณยะเคชยชยราคาเสโซรัูุชเตชา ชยชยพมเบณทกนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพมมาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรปะนุนโนปิจะอะคิวโยจะปาชุนหกุมาโรทัตระตัโคอัฐอารสัมหาเทวสิติตาปัสอาทะโยอิสินโนสาวกาสาภาชยรามโมภะวันตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะทัศไปลโรจะชยังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยโยปิพุทธสักสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาทามะคะนาไมหฮสิโนชยโยปิพุทธสักสิริมาตเซริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคนาไมหฮสิโนชยโยปิพุทธสักสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคนาไมหฮสิโนชยโยปิพุทธสักสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโย The <laughs> อโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถานะคะณาเหสิโนชโยปิพุทธสัเสริมาโตอายังมารัสจัปภปิมาโตปราชโยอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถานคคามาเหสิโนชโยปิพุทธสัเสริมาโตอายังมารัสจัปภปิมาโตปราชโยอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาสาพพมัคคนาเมหสิโนเสียนโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตของวิชโยโหหิชยสุเชยมังคะเลอปราชิตบาลังเกสิเซปตะวิปโคลเริภิสเก สัพพุทธานะกับปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคัลังสุปปาตังสุขติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุดยินทั้งพามาจาริสุปทักขินังกายกรรมังวจกรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปนิิเตปทักขินาปทักขินานิกตะวานะละพันตเตปทักขิเนเออัทะละทาสุขิตาวิรุณหพุทธศาสนาอโรคาสุขิตาสงฆ์หศพุทธะสหสเพหิอัตปิณสุนันโตพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิการตาทีกายุการสตาหนุโตสุขิตาหนุโตสภัทราระคันตุสัพัสตานังระคันตุจินะศาสานังยากาจิปัฒนาเตสังสพเเโตุมานร ยุตตะก,กาเลปวัสันตุวัสังวัสาวะราหักาโรคาจุปทวะเตสังนิวารันตุจสัสภะธากายาศุขังจิตตุศุขังอรหันตุยะทาระหังบสทสวดธรรมานิยามัสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภะกวาสาวะทียังวิหรารติเชตวเนอนาคิอนาคพินทิกัสอาราเมตตะโคภะกวาภิกขุอมันเตสิเตสิภิกขวติพัทันเตติเตภิกขุภะกวะโตปัจจัสโศงภะกวาเอตถะทาวจะ อุปทาวาภิกเวทตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตา म, ตาธรรมะนิยมตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตวะอภิสมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตะเปติวิวรติวิพัชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกเวทตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมะนิยมตาสเพสังขาราตุคาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัม เตตวอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตาเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรติสเพสังคาราทุคขาติอุปทาวาปิเกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังอติตาวาสาตาตุธรรมติตตาธรรมเนียมตาสเพธรรมะอนัตติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตาเปติวิวรติวิภัชติอุตานีการติสเพธรรมะอนัตติอิธรรมโวจักควาอัตตมะนาเตปิคูปะควาโตภาษีตังอภินันทุนติ บทสวดพัทเทกรัตคาถาอติตังนันวะคเมยะนปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจะทาตี ตัมปะฮีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังคุปังตังวิธรมนุภครุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเน่อนคลอนแคลนเขาควรพ่อควรอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮีโนสังครันเตนะมหาเสนเนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งเมเสนามาากย่่อมมมไีสัร เอวังวิหาริมาตาปิงอโห,หระัตะมะตันทิตงังตังเวพาเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนิมุน้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวปจัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและโลกประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและโลกประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราตุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนตุ มรณะปริโยสารน,นังเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมอนิยตัางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนงเมอันนี้นิยะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณโครันปัสจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอัิเสสติจักนอนทับปะตะวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงคาลังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนรัฐทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมิ โนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัจชิต,ตวานิรุชันติครันต์เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสโขความเข้าไปสงบระงับสังขายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กาลังตายอยู่มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมาริสามิเราก็าจักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทีิเมเอธะสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกมังสัพเพหิปเตหิกตังพุลยังโนอนุโมทันโตสุนันตุพนโตเยเทวะอสมิงธาเนอธิกตาธิกายุกาสตาหอนโตสุขิตาหอนโตทุกขาปมุญจตุมาตาปิตาสุขิตาหอนโตทุกขาปมุญจตาโตสเปยาติกาสุขิตาหอนโตทุกขาปมุญจตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสเพเปตาสุขิตาหอนโตทุกขาปมุญจตุสัพเพอาจาริยุปชัยยะสุขิตาหอนโตทุกขาปมุญจตุสัพเพนักตาสุขิตาหนโตทุขาปมุญจาโตสเ เทวาสุขิตาหนตุทุขาภมุญจตุสเพสัมมตินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงพู่ทวดนะโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารววสินิทุเปเรพติเกเรตหิงตาหิงตาธรรมทานในนภวันตุปูชิตาโสทิ้งกระรอนเตถวิหารมันทะเลเทราจมชจานวกาจับพิกาโวสารามิกาธนปฏิอุปสักขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปานาปูตาสุขิตาะวันตุเตชยาชลาผู้ชาเยปิดจะอันตสัมภวาสังเทธชาตาอัตโวปปาริกานิการนิยังนิการนิกัง ธรรมวรางปฏิจเตะสเพปิทุกขสะกรณตุสังขยังทาตุทีรังตตังธรรมโมธรรมธราเจปุคลาสังโฆโหตุสมโควาหัตยจจะหิตายจจะอเมรคาตุสัตโมตัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสปปปุเนยามะอเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาเสนสัมมาทารงปเวชนโตกาเลเทวปวัสตุอุทิภวายสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรคันติปุตตะกังเอวังธรรมเณราชโนประชังรคันตุสัปทา เทวตาอุยโยชนะกถา ทุกขปาตาจนริทุกขพยาปาตาจนริพยาโสกปาตาจนริโสขของตุสุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสพภะสมบทิสิทธิยาทานังทัตันตุสัตธายาสีรังระคันตุสัพพตาภาวนาภิรตาคันตุขจฉันตุเทวตาคตาสุมังคอนคาถาโพตุสพภังสุมังครังระคันตุสพะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะสติหตุนิโรตตารังโพตุสพภังสุมังคารังระคันตุสพะเทวตาสพพธัตมานุภาเวนะสติโหตุนิโรตตาลัง สัพพสังขานุภาเวนะโสตีคนตุวนีรันตรรัง สัพเพุทธาภะปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะระคัมปธรรมีสัพโสสัพเพุทธาภะปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะระคังปรามิสัพโสสัพเพุทธาภะปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะระคังปธรามีสัพโสสัพเพุทธาภะปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะระคังปธรามีสัพโสสัพเพุทธาภะปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะระคังปัามีสัพโส ตัพเพพุทธาพลณปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเฮณะรักขัมปัตามีสปะโสตัพเพพุทธาพลณปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเฮณะรักขัมปัตามีสปะโสตัพเพพุทธาพลณปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเฮณะรักขัมปัตามีสปะโส โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดสัตยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมกราอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพาระนางเจ้ากิติจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเด็จสุรสสวรรคารัยขออนิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้พาพเจ้าให้แล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแหล่งไรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอใยู่น อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อัญโมทนาสาธุในการบุญกุศสนี้โปรโดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมุลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองพุทธและบูชาตประการเทิน